สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยววันนี้แก้วจะ แถลงไม่ได้แถลงดิ จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่อง อดีตผู้ช่วยนะคะที่เสียชีวิตไปล่าสุดนะคะในค่ายทหารนะคะก็เดี๋ยว ตาแดงมากโอ้ my god ร้องไห้นะคะเมื่อสักครู่ก็ขออนุญาตรอให้คนเข้ามาสักพักหนึ่งนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามานะคะ วันนี้แก้วจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องอดีตผู้ช่วยของแก้วนะคะ ที่เสียชีวิตในค่ายทหารนะคะ คุณคมทัศน์พันฤทธิ์นะคะ ดูตา คือวันนี้ร้องไห้ทั้งวันเลยนะคะ ก็อาจจะทำให้ตาแดงนะคะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่แสดงความเสียใจ โอเค ก็เริ่มกันเลยนะคะ จากตอนแรกนะคะ แก้วก็อย่างในข้อความนะคะ ที่แก้วได้แคปหน้าจอแล้วก็โพสต์ไปนะคะ น้องก็ได้พิมพ์มาเล่าถึงเหตุการณ์ในค่ายทหารนะคะ ว่าถูกกระทำอย่างไรบ้างนะคะหนึ่งก็คือน้องนะคะ ตอนแรกก็คือจะได้ย้ายไปอยู่ที่บ้านของผู้บังคับบัญชานะคะ ซึ่ง ตอนแรกเนี่ยก็ ขออนุญาตนะคะ ก่อนนะคะ พอดีแบตกำลังจะหมด สวัสดีค่ะ คุณน้ำส้ม สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะ เดี๋ยวแก้วจะขออนุญาตพูดคุยเกี่ยวกับ เรื่องการเสียชีวิตของผู้ช่วยสสนะคะ น้องแทนนะคะ ที่เพิ่งเสียชีวิตไปหรือคุณคมทัศน์พันฤทธิ์นะคะ ซึ่ง ได้เป็นอดีตผู้ช่วยหาเสียงของแก้วนะคะ มาก่อนที่จะเป็นว่าที่ผู้สมัครสสเสียอีกนะคะ ก็มาเป็นเวลานานนะคะ ตั้งแต่จริงๆแล้วเนี่ยน้องแทนเนี่ยได้เป็นผู้ช่วยมาตั้งแต่ ตอนที่แก้วยังไม่ได้เป็นว่าที่ผู้สมัครคือตอนที่ยังเป็นนักเคลื่อนไหว แล้วก็ในม็อบเนี่ยน้องแทนก็เคยอยู่กับคุณโตโต้นะคะ อยู่กับ วีโวมาก่อนนะคะ ก็เป็นอาสาสมัคร วีโวนะคะ ช่วยดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องที่ ที่ไปม็อบนะคะก็ หลังจากนั้นนะคะก็แก้วก็จะบรรจุเป็นผู้ช่วยสสนะคะเพราะว่าน้องก็มาช่วยหาเสียงอยู่เป็นระยะเวลานานนะคะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยน้องก็ต้องไปเกณฑ์ทหารเพราะว่าจับได้ใบแดงนะคะก็เลยจำเป็นที่จะต้องไปเข้าค่ายเกณฑ์ทหารทีนี้เนี่ยน้องก็เล่าเรื่องราวนะคะให้ฟังเป็นประจำเกี่ยวกับเรื่องประสบการณ์ในค่ายทหาร นะคะว่าถูกกระทำอย่างไรบ้าง นะคะตอนแรกเนี่ยน้องก็ดีใจนะคะที่จะไม่ต้องย้ายไป เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นทหารรับใช้เป็นพลทหารรับใช้ในบ้านของพลทหารที่ มีลำดับสูงนะคะหรือว่าเขาเรียกว่า high rank military official เนาะหรือว่าเป็นผู้บังคับบัญชาอะไรเงี้ยค่ะน้องก็ดีใจที่จะไม่ต้องทำนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็เหมือนจะต้องไปทำนะคะแล้วก็หน้าที่ของน้องเนี่ยก็คือต้องเฝ้าสิ่งของหรือว่าทรัพย์สินนะคะอยู่ในห้องที่แบบว่าเขาเก็บพวก power bank พวกโทรศัพท์มือถือหรือว่าของมีค่าต่างๆนะคะใช่ค่ะคุณลิตาพัฒลิตานะคะลิตาพัฒลิตาทหารบริการเท่ากับทหารรับใช้ถูกต้องนะคะเขาก็ได้เล่าให้แก้วฟังนะคะว่าเขาต้องไปเฝ้าพวกทรัพย์สมบัติหรือว่าพวก power bank พวกโทรศัพท์มือถืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เวลาที่เขาเผลอเนี่ยหรือว่าเวลาที่เขาไปเข้าห้องน้ำหรือว่าแอบหลับไปหรือไม่ได้แอบหลับอะคือให้เฝ้าอยู่คนเดียวตลอด24ชั่วโมงเงี้ยมันก็มีเหนื่อยมีต้องเข้าห้องน้ำต้องพักบ้างก็ไม่มีคนมาผลัดเวรพอเวลาเผลอไปเข้าห้องน้ำเนี่ยก็จะมีคนมาขโมยของแล้วพอคนขโมยของเนี่ยเขาก็จะโดนลงโทษนะคะเราก็ต้องเป็นคนที่รับผิดชอบนะคะถ้าเกิดมีเหตุการณ์เกิดขึ้นซึ่งเขาเนี่ยก็มีความเครียด มากนะคะในการที่พอคนอื่นเข้ามาขโมยของของเจ้านายเนี่ยก็จะตัวเองก็จะต้องเป็นฝ่ายที่โดนลงโทษใช่ไหมคะก็ไม่สามารถที่จะลุกไปเข้าห้องน้ำได้ไม่สามารถที่จะเผลอหลับได้ ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นะคะนอกจากที่จะเฝ้านั่งเฝ้าอยู่อย่างนั้นนะคะน้องก็มีอาการเครียดนะคะแล้วก็บอกว่าเพื่อนๆเนี่ยก็มีการ สูบกัญชานะคะตอนกลางคืนทำให้น้องเนี่ยนอนไม่หลับนะคะนอนไม่หลับตอนกลางคืนมีอาการนอนไม่หลับแล้วก็เสียงดังนะคะปาร์ตี้กันโหวกเวกโวยวายทำให้น้องเนี่ยพักผ่อนไม่เพียงพอแล้วก็ตื่นมาก็ต้องทำงานบริการรับใช้เจ้านายนะคะทีนี้เนี่ย แก้วก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะก็ได้แต่ให้กำลังใจแล้วก็บอกว่าให้เขียนจดบันทึกไว้ในทุกๆวันว่าทำอะไรบ้างนะคะถ้าบันทึกเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้นำเรื่องที่ตัวเองได้รับรู้มาในค่ายทหารที่เป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนเนี่ยให้มายื่นกับกมธ.กิจการทหารซึ่งคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรเนี่ยเป็นประธานกรรมาธิการอยู่แก้วก็บอกแบบนี้นะคะน้องก็รับปากนะคะแล้วก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวจะจดบันทึกไว้แต่ละวันนะคะว่าตัวเองเนี่ยโดนกระทำอย่างไรบ้างที่เป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานนะคะเพราะตอนนี้เนี่ยเท่าที่ได้ฟังจากพี่วิโรจน์เนี่ยพลทหารก็ไม่สามารถที่จะ นำไปเป็นทหารบริการหรือว่าทหารรับใช้ในบ้านเจ้านายได้อีกแล้วนะคะ ถือว่าผิดกฎระเบียบของกองทัพ แต่ว่าน้องแทนก็ยังถูกกระทำอยู่นะคะ แล้วทีนี้เนี่ยเขาก็พยายามที่จะเขาก็บอกอีกนะคะ ว่ามีเพื่อนเขาเนี่ยที่มีเส้นสายมีรู้จักกับผู้กองหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ได้ออกเร็วกว่าปกติก็คือใช้เส้นที่จะออกไปก่อนคนอื่นนะคะ ซึ่งน้องเนี่ยก็ไม่มีเส้นสายอะไร ก็ไม่ได้ออกเร็วนะคะ แล้วก็ล่าสุดที่พิมพ์มาเนี่ยก็คือบอกว่าจะปลดประจำการแล้วนะคะ ไม่ถึง1เดือนเนี้ยก็จะได้ออกจากค่ายทหารค่ายเกณฑ์ทหารแล้ว แก้วก็รู้สึกดีใจกับน้องนะคะ ถ้าใครที่เห็นในข้อความที่แก้วแคปมาลงใน Instagram ก็จะเห็นว่าน้องก็บอกว่าดีใจว่าจะได้หลุดพ้นแล้วนะคะ ซึ่งอันนั้นเนี่ยเป็นเวลาราวๆประมาณ 4 โมงเย็นนะคะของวันอาทิตย์ ซึ่งน้องเนี่ยได้ทำการฆ่าตัวตายไปเมื่อตี 3ของเมื่อคืนนะคะ ซึ่งแปลว่าจันทร์อังคารพุธ2วันถัดมาเนี่ยก็ฆ่าตัวตายเลยทั้งที่ตัวเองกำลังจะปลดประจำการแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยพฤติกรรมและพฤติการเนี่ยแล้วก็เหตุจูงใจที่จะฆ่าตัวตายเนี่ยมันแทบจะไม่มีเลย เพราะหนึ่งคือน้องได้อดทนมาตลอดระยะเวลา1 ปีจนกระทั่งจะถึงเวลาปลดประจำการแล้วนะคะ แล้วสองเนี่ยก็คือน้องก็ยังพิมพ์มาอยู่เลย บอกว่าดีใจที่ตัวเองจะได้ออกจากค่ายแล้วนะคะ ซึ่งเป็นไปได้ยากมากที่จะทำการฆ่าตัวตายในขณะที่ตัวเองกำลังจะได้รับการปลดประจำการ แล้วก็พิมพ์มาด้วยความยินดีนะคะ ไปดูหลักฐานได้ในแชทของแก้วนะคะ ว่าน้องเนี่ยดีใจมากที่กำลังจะได้ออกจากค่ายทหาร ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็น่าจะต้องอยู่ที่ ญาติของน้องนะคะ ว่าจะยอมให้เราเนี่ยเอานำร่างของน้องคมทัศน์พันฤทธิ์เนี่ยไปชันสูตรศพในที่ที่2หรือเปล่า เพราะหนึ่งนะคะ การที่กองทัพเนี่ยเอาศพไปชันสูตรเองเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าผลชันสูตรศพจะออกมาว่าน้องเนี่ยทำการฆ่าตัวตาย แล้วก็โทษว่าน้องเนี่ยมีปัญหาทางจิตเวช ซึ่งอันนี้มันเป็นเหตุผลหลักที่กองทัพแล้วก็หน่วยงานรัฐหลายๆหน่วยงานเนี่ยได้โทษ ปัญหาเชิงระบบหรือเชิงโครงสร้างที่มีมาโดยตลอดว่าเป็นเพราะปัญหาทางจิตเวชของส่วนบุคคลนะคะทำให้เกิดเหตุการณ์โศกนาฏกรรมขึ้นนะคะแก้วก็เลยจะพยายามที่จะหา second opinion ในการชันสูตรศพเพื่อมาเป็นหลักฐานที่จะยันกับกองทัพให้ได้ว่าน้องเนี่ยไม่ได้ฆ่าตัวตาย ถ้ามันไม่ได้เป็นเหตุแบบนั้นจริงๆนะคะ เราก็จะต้องขอ หนังสือมอบอำนาจนะคะจากผู้ปกครองของน้องนะคะก็เดี๋ยวจะต้องพยายามพูดคุยกับผู้ปกครองของน้องนะคะว่าน้องจะอนุญาตให้น้องมาชันสูตรศพเพื่อที่จะได้ second opinion หรือว่าความคิดเห็นของแพทย์ ที่2เนี่ยหรือไม่นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องจำเป็นมากที่เราจะได้หลักฐานสำคัญนี้มาเพื่อจะยันกับกองทัพว่าสาเหตุของการเสียชีวิตที่แท้จริงเนี่ยมันคืออะไรนะคะแล้วก็ ปัจจุบันนี้ดิฉันไม่เชื่อนะคะพูดตามตรงว่าน้องจะฆ่าตัวตายทั้งที่กำลังจะปลดประจำการแล้วก็มีความอดทนสูงที่ผ่านมาได้ถึงขนาดนี้จนกระทั่งว่าจะจบการเกณฑ์ทหารแล้วนะคะแล้วก็มาก่อเหตุก่อนที่จะมีการจบเกณฑ์การเกณฑ์ทหารแต่อย่างไรก็ดีนะคะน้องก็ในบ้านของน้องเนี่ยต้องบอกก่อนว่าอาศัยอยู่กับคุณป้านะคะแล้วก็คุณพ่อคุณแม่เนี่ยหย่ากันนะคะแล้วก็ คุณพ่อเนี่ยอยู่ต่างประเทศนะคะที่ผ่านมาเราก็จะส่งเงินให้กับน้องนะคะว่าน้องก็จะอยู่ในประเทศแล้วก็พักอาศัยอยู่กับคุณป้านะคะซึ่งคุณแม่เนี่ยก็ไม่ได้อาศัยอยู่ด้วยกันนะคะซึ่ง ก็เป็นไปได้ยากที่จะติดต่อกับคุณแม่ของน้องเพราะว่าก็ได้ เขาเรียกว่าอะไรทิ้งร้างนะทิ้งร้างไปตั้งแต่น้องยังเป็นวัยรุ่นก่อนที่จะเป็นวัยรุ่นนะคะ10 กว่าขวบก็คือคุณแม่ไม่ได้อยู่ด้วยแล้วที่อยู่ด้วยเนี่ยก็คือคุณป้าซึ่งแก้วก็ไม่มั่นใจว่าคุณป้าเนี่ยมีอำนาจในฐานะผู้ปกครองที่จะเซ็นยอมรับในการชันสูตรศพหรือไม่หรือต้องไปตามหาคุณแม่ตัวจริงซึ่งแก้วก็ไม่มั่นใจว่าอยู่ที่ไหนเพราะขนาดน้องเองก็ยังติดต่อไม่ได้นะคะแล้วก็มีพี่สาวนะคะที่อยู่ด้วยซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยแทนตอนที่เรียนมหาวิทยาลัยอยู่ก็ได้ทำงานกับแก้วมาโดยตลอดนะคะแล้วก็ทราบมาว่าที่บ้านเนี่ยก็ไม่ได้ชื่นชอบพรรคก้าวไกลขนาดนั้นนะคะอย่างคุณป้าเองเนี่ยก็ เป็นท่านน่าจะเป็นข้าราชการนะคะแล้วก็น้องแทนเนี่ยก็ สองจิตสองใจนะคะในการที่จะบอกว่าน้องแทนจะมาเป็นผู้ช่วยสสนะคะพรรคก้าวไกลซึ่งแก้วก็พูดตรงๆก็รักน้องแทนเหมือนเป็นลูกแท้ๆนะคะเพราะว่าตอนช่วงที่เขาทำงานอยู่กับแก้วเนี่ยก็ จ่ายเงินให้นะคะจ่ายเงินเดือนให้แล้วก็อยู่ด้วยกันมาโดยตลอดก็คือคอยดูแลมีเรื่องคอยดูแลเลี้ยงดูปูเสือถ้ามีอาขาดเหลืออะไรก็คอยดูแลในฐานะเกือบจะเป็นผู้ปกครองคนหนึ่งเพียงแค่ว่าไม่มีสิทธิ์ตามกฎหมายแล้วก็น้องก็อาศัยอยู่กับป้าที่บางนานะคะในบ้านที่บางนา นะคะซึ่งตอนนี้สสโตโต้นะคะปิยรัตน์จงเทพก็เป็นอีกแรงหนึ่งนะคะที่กำลังช่วย ประสานงานกับญาติของน้องเรื่องนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นการหาวัดให้นะคะในการที่จะทำพิธีกรรมสวดอภิธรรมแล้วก็ฌาปนกิจน้องนะคะแล้วแก้วก็กำลังพยายามที่จะตามหาหลักฐานชันสูตรนะคะว่าน้องเนี่ยถูกกระทำอย่างไรบ้างนะคะถึงจะไม่มีหลักฐานตอนนี้คือเราไม่มีหลักฐานที่เป็นกล้องวงจรปิดนะคะหรือว่าเป็นหลักฐานที่เป็นวิดีโอหรือเป็นรูปถ่ายหรือเป็นคลิปของการละเมิด ในค่ายทหารเนาะแต่เท่าที่มีเนี่ยก็คือการพิมพ์ข้อความมานะคะว่าถูกลงโทษอย่างไรบ้างนะคะแล้วก็ถูกกระทำอย่างไรบ้างอย่างเช่นการที่จะต้องนั่งเฝ้าทรัพย์สมบัติหรือสิ่งของมีค่าแล้วถ้าเกิดมีคนวิ่งเข้ามาขโมยก็จะโดนทำโทษหรือว่าการที่เพื่อนที่มีเส้นมีสายเนี่ยสามารถที่จะปลดประจำการได้เร็วกว่าปกติเพราะว่ารู้จักกับผู้กองหรือมีญาติเป็นผู้กองอย่างเงี้ยนะคะซึ่งน้องก็ไม่ได้มีเส้นมีสายอะไรก็จำเป็นที่จะต้องอดทนต่อไปนะคะแต่ว่าก็มา มาก่อเหตุเอาซะตอนนี้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามอยากจะบอกพี่น้องทุกคนว่ายังไงแก้วก็จะไม่นิ่งนอนใจแน่นอนนะคะ แก้วรักน้องแทนเหมือนกับลูกของแก้วเองนะคะ แล้วก็จะต่อสู้ให้ถึงที่สุดจนกว่าน้องจะได้รับความยุติธรรม แล้วก็แก้วจะได้รับความจริงนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณนะคะ